เนาะอยู่รังค้าบ้านน้องบุญทวีพี่น้องทางซางเพื่อนกอะถือว่าเก่งเลยเนาะอย่างพวกเพื่อนจึงเป็นส้างได้พี่น้องเออเขาขึ้นมาหนุนยังขาชันเลยนี่ใครโกชันขาเราอะส้างเพื่อนว่าเนาะชันค้าม,ามาันว่าตื้นตื้นตื้นหัวได้เออชันข้านี่ใครโกขาเยใครชันใครโกชันขาเราอะเนาะ มุมสูงแล้วพี่น้องเด้อเนาะพูดนหนปะขื่นมาก่วงยังดีเด้เนาะไปอ่าเจ็บเจ็บเได้แต่หัวพวขึ้นมากชื่อว่าเช่นก็ได้เออกระโดดในปวดไม่ได้กระโดดดีเนาะครึ่งเลยธรรมดาเด้ธรรมดาปะกันช่องซ้ำมือหันแมนหันอยู่ในระหว่างที่เฮาแบบว่าเฮ้าโบเคยขึ้นมาครึ่งเฮาต้องได้ครึ่งตลอดเนาะเฮาครึ่งเฮาเก่งกระโดดตลอดเดิ มาเรื่องสุขภาพอีกได๋สุขภาพบ่ให้ก็บ่ได้ได๋อันนี้เป็นงานสูงนี่กมีความเสี่ยงอีกอย่างนึงพี่น้องเนาะเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยตงคุณปคุณมานี่พอให้เงินด้สินอยเนาะแข็งพี่น้องเอ้ยโโอ้อมันมันมันพอดแหไว้พอดีนี้โาใครนี่แต่ว่ามันมันยังุ่มอยู่อ่าถ้าว่ามันเป็น ่าย้ำเล็กหนิว่าบอกว่าอะไรน้ำเลีน่เนาะผลงานผู้กระปูพี่น้องเลยอ๋อเหรอแข็งแขงโอ้แน่บระทับวัฒนาอบรรยากาศมาหนี่ดีว่าเปิดโป่งพี่น้องเลยเนาะท้องฟ้ากับอ่าเป็นสีเแดงลุกแน่มาอนี่นเนาะ โม่เมื่อดฝ้าเมื่อฝนป็ไนไดเมื่อวานนี่โอ้ยคืนอยู่วัดมือพี่น้องเลยเห็นแดดเห็นแสงตะเวนในมื่อนี้เนาะอ่าเอามีแต่ว่าให้เป็นแดดแน่พี่น้องเลย,เน,ลเ,นเ,ยเ,นเนยน,น,เนะะเา,าเนะ,ะนอ,นะอะไรคู่อะไร,ค,ะไรค,คนกับกำลังเก็บกู้นะกเก็บเกี่ยวเข่าเนาะอ่าให้เพิ่นเจอขอกินน้ำเหล้วซะก่อนอ่าเอามื่อนี้กับทางมาแสนเดินทางขึ้นมาทางบ้านน้องบุญทวีคือเกนะ้าเนาะช่วงตอนเศร้าๆพี่น้องเลยเนะนาะหลังจากออกจากนี่ก็จะไปบ้าน ไม่รู้หาคือเก่าขนาดเนาะจะไปจ่ายเงินค่าเสาบ้านเพิ่นพี่น้องเลยเนาะแล้วก็เมื่อวานนี่ก็มีทางเอฟซีเพิ่นคอมเมนต์มาหลายอยู่ว่าค่ารซุ่มค่าสร้างที่ว่าเพื่อนสอนน,อนู่นอะไรพี่น้องเลยก็เทว่าแพางพอสมควรอยู่เนาะสี่สิบล้านแต่ว่าเขาก็สิตธารองกับเพิ่อนอยู่พี่น้องเลยเนะาะก็ทางโมเซนได้คุยโทรศัพท์กับเพิ่นเมื่อคืนนี่นะเพิ่นก็ลดให้อยู่แต่ว่าก็ลดให้ได้แต่สามสิบล้านโมเซนนะ เนาะแต่ว <Workers>, ่าคือที่เขาเคยจ้างมาเนาะที่ผ่านมากัน <HO> ม <US S> ีแต่สิบห้าหาซาดานเนาะอีกตามเพื่อนทำอะไรเป็นเอาไว้อันนี้เพื่อนกับบริข่วงนะนะอันที่บอกได้ก็ได้เพื่อนกับบริข่วงเป็นเอาไว้เนาะมีแต่หกคูณหาคูณหกเจ่านะเนาะกัมีแต่สิบเก้าเสาเอฟซีได้ทานเพื่อนแต่คอมเมนต์มาอยู่ว่าแพงเป็นเอาไว้เนาะว่าเซงแลวว่าแพงอยู่เนาะแพงเกินอยู่เป็นเอาไว้ค่ะ รอติดตามรับชมเบิ่งเนาะว่าสิเป็นจังได๋เฮาก็ยังได้จังอุรมกันเพิ่มเติมอีกตัวนะเนาะเด้อเพิ่นนงซานบ่ของเพิ่นก็เฮาก็บ่ได้ว่าสิอ่ารับในราคานั้นพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็แพงอยู่่นแหละอืครับทักทายสดีพ่อแม่พี่น้อง่ทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อสบายดีค่นึงเนาะมื้อนี้กแวะมาหาทางน้องุทวีคือเก่าพี่น้องเอ้ยกบ่มีหยังมื้อนี้เนาะ มาอัปเดตไทยบรรยากาศยา,าเมือเศร้าให้พี่น้องเบินโซนน้ำกันคือเก้าพี่น้องเลยอ๋ออยู่บ้านเฮือนชานของทางน้องบุนทวีทาสร้างเป็นกระดังไซไม้โซล่าเนาะอ๋อตัวมาเมือ่อนีเ้เวานคนคนไม้โซล่าคนชี้เล้วยนเลยพี่น้องเลยตุย <c oughs> โดยสบายดีโอ้ยเมื่อวานน,นี่ฝนตกเนาะวานนี้นนเนาะ เด็ดแล้วบ่ได้บ no ่ได้เพ็ดเลยบ้านนี nice> no ่โจช่าเด็ดช่งเด็ดชัางเท่านคนเดียวคนละใช้จะมาเช็ดเออบัวบัวลายเพ็ดเลยบ้านบ่าแล้วผลเป็นการลิ้นเลยเนาะวานนี่บ้านนี่ผลมาลิ้นเลยเลยพี่น้องเลยบ่ได้แบบนี้เนาะมื้อนี้ใครแน่มื้อนี่อ่ามีเปอร์เซ็นต์ผลขึ้นอยู่ได้มื้อนี้ก็ได้บ่วบัวผลิตกจักม้วนแล้อือ พไป่ไอยบรรยากาศมุมสูงพ่ออยู่บ่พ่อ้ังไป็นพ่อบ่เเรือ,เเอือชแผ่นเออรอ่บุพ่อกำลัเพนชองนนะ,ะมันกับชิมะชงหอยู ของมันกออใกล้ดเออยู่แถวใกล้ีงวะแมนอายุเป็นมาทรงไห้เนาะครับว่าขึนก็เป๋ากันแล้วหั่นอะแอ้วห<ม>ั่นมเหลืองอืมประมาณสองแพนเนาะเตะนองียเตะ S 1> <S 1> <S <S ให้น้องเวียดให้น้องใส่ผ้าไปข้งในมือฟองบุตรีคยูอยู่บ่ป้าทบคนอยูคุก,กินอยู่นีบานนี่เนาะ <S 2> <S 2> <S 2> เออโตนกระ้ไผ่งแลอรเ้าเออคนอยูคุก,กินอะไรมมมาาไม่มีผาตังไหมบานนี่ <S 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 ป้าห่มคากเกาบ้านนี่เนาะ <S 2> <S 2> เอเอ <S <S ฝนตกมากกะใครแน่ไปสิเนาะอืมพอได้สวนทุนอยู่พอเป็นเมียนไม้ไหม้ได้ไปเลยอัดทวนแล้วกะ nhân tệ đề... xây sang cái xí bà thì nó มกนคืนอนี่โต๊ะวัดคืนค่นมันคือย่งเงลินจ่อยช่อยเย <c oughs> ลมบ่เออแจมาแจ้มมากเิาเปดแจ้งไปมีแห้งเงโค้แห,งหง้งนึงุกนอเทกลเออสียดเ,เห็ดเบียงอนะหน้ามาอยางองนรกเนาะเมื่อวานเ็เหตแเห็ดมาเดียวคนโตคนเหเด็ดอยเห็ดเบี้ยกัเาาใส่ให้ไพุ่งไฟฟ้าเนาะ ก็ยากเลยคือว่าแหละยานคนโกอีกหน่ะนะมันนี่ชีย้ายข้าวแล้ววะตัดไปเลยก็คไปตอกแล้วเหมือนว่าพอโอ้ชี้ตอกข้าวพ่อพ่อโมนี่อ่ะชีตอกข้าวพ่อโมนี่เนาะเออห้องใส่ผ้าคุณของน้ำไล่ไหลเลยพ่อเนาะโอ้เราเกี่ยวข่าวเลี่ยวไร้โมนี่พี่น้องเลยอ๋อ อโอ้ไมอ่อีว่นนี้เกีย่ยได้อะไนะวันนี้เนาะ,ระเรียบร้อย,ยลเลยอ่าจะบายดพ่อ,อ,พอ,อยังต่ปั้นบ้าวา,า,านี่ปันววปน้นแล้วเนแรงเออพเส้าปันอมัลกับคนมัอะไกับมือมนปั้นเลยลอืมนนตัวนี้โมแมนตัวนี้เนาะหน้าเพิ่นตัวนี้นเนาะา่งามไปดิเนี่เขาเนี่เพิ่นกว่านคือกันบ่ บานหยอดคือกันเนาะขม้นเนยอดเลยสบายดีนอนสื้อผ้าดีอยูกับใมือนี่ดีไปสเสน่อเงือนพ่อเนเพอนเืออน่าเนเ่า่นอ อ่ะครมาได้กินไปสู้กันกินเด้เออะไปสู้กันกิน,นกูซางกูย่างกินเจ้ากินน้ำแน่แล้วอ่าเสือ้อได้กินมาตอนเพอน,น้ำแนนเพียงหมูอ่าเสื้อเพีงบ่งปิ้งหมูงงมาแล้วคุณเรียกอะไรว่าของน้ำนะยังโย่หมบบูเห็นจกหมูเห็นอ้าคือว่หมูเห็นมันเฮียบอ่ะ เอาช่วงแตอนแรงเนาะไล่ไล่มือแล้วหน่อยแล้วหน่อยเอาแล้วเนาะอน้เมือนกน้น้ำเหมได้คุดห้องน้ำเจ๋อ <c oughs> จะไมาริบม่ลิบหัวเพิ่นแล้วไปน้องเสีพรไปคุณห้องน้ำได้บ่หน้บ่เนาะ อ่อจะชิได้ใช่ไว้เหรออ่าคุณได้จักเม็ดแรกของน้านนะอืม<ป>พูดหน้าพูดคุ้อะไพูไปไปไปพี่น้องเออ่าเบ่งบรรยากาศน้ำกันพี่น้องไอเนาะตอนชวยๆในน้อยนึงเกือบเที่ยงไงนะเนาะเกือบเที่ยงไงแได้ซ้ำเมืบบ่อวานนี่ได้เอามาพี่น้องเออืม พูดคุณต้องสร้างฮ่าฮ่าดไหนก้อนอย่างดเนาะจ้างแต่ดพ like cool ูดอูดีกกว่ราจะร้ราีแล้วดถ่าอะไรนะนวสีก็ได้ ังอิสระเป็นยังไงเนาะเป็นโคง้งแรกก็งามแล้วเนาะวาตาเนาะคือด้เนาะเ<อ>ทะ่าไรก็นี่พอสร้งางเป็นเป็นค่าค่าอ่าค่าสร้างเท่าไรก็สามมื่นบาโดยโอ คันอ๋อสึนโค้งเหรเนาะอ่าลงแ้วเลยเนาะล้วงาคาแลยจไดเลยเฉพาะลาาวนี้นะเออย่แ่เล่สันเนาะดดเมื่อก็ไม่ได้ขึ้นโค้งขึ้นล่างามวงเนาะในขั้นตอนนี้พี่้องเลย ขึ้นไปเคร่งไร่จีบวดนี่ปลาักบอกว่า,าข่อยญาตได้ข่อยพระ่าคือได้พวกนี่ฮะปลาชีดี้ยังคือได้ที่โอ้โหปลาาคือการชันแท้ตุ๊บปลาเถอะโอ้โห โอ้ย่านชันันัันเยันันขาอะไรเนี่ยเนาะันขาไเนี่ยน้เนาะสันขาตื่นไมตื่นไมีิชันขา่าตื่นไมว่าชีวหหองเพลงหรือว่า้เออถึงมาเทินพี่แเป็าตแท้นี่ยอุ้ย มันสีวล,ลมแหวะมันขึ้นข้างนึงเห็นบ่ชายผู้จาแหจะบน<อ>ทนแนมลงไปอู้ยพวนจะแนมคุณเห็นบ่เป็นคนหนึ่งเช่<อ>ไมเช่าให้ขัขขกเนาะขป็นผูเนาะแม่เอนชุบเตีมจะเก็บผูแล้วบันคอยอยู่บนบินีไอน้อืมเป็นชายผู้ในตรงนีโอ้ยายทาสะพอญาติเาญาติไหนอย่าขึ้นม<อ>าอะไรไปหน่อยเนาะจะนไดเลอ่า ขึ้นมาถ่ายวันนี้ก้าวอยู่ทึ่งทึ่งห้พี่น้องเบิ่ง์ด้ลยอ่ความสูงความสูงเนาะยังใช้ได้ยอดวิวในพี่น้องนะ <laughs> เอ๋ยเนาะเฮ้ยขึ้นมามุมสูงเนาะอยู่ดังคาบ้านน้องบุญทวีพี่น้องเอยเนางสางเพื่อนกะอ่าถือว่าอ่าเก่งกดีเนะาะอย่างพวกเพื่อนทึงเป็นสร้างได้พี่น้องเอ๋ยเอาขึ้นมาหนุนยังขาชันเลยนี่ใครโกชันขาเราอะสร้างเพื่นอ,อนวะเนาะ ชันขามันว่าตื้นๆๆัวเนเ่ยเออันขาในไโก้าไอขาชันไ่โก้ันขาเหเนาะมุมสูงแล้วพี่น้องเด้อเนาะพวกนายปอือมาก่วงดีดีได้เนาะพี่มเกอเกียดอพระได้แต่หัวพูเกันมากซื่อว่าเชนกัได้เออ กระโตนี่ปวดไม่ได้กระโตนี่เนาะครึ่งเลยธรรมดาเลยธรรมดาปอสองสามมือหันแมนหันอยู่ในระหว่างที่เข้าแบบว่าเข้าบบเกยขึ้นมาครึ่งเขาต้องได้ครึ่งตลอดเนาะเขาครึ่งเขาเก่งกระโตตลอดเด้เรื่องมาเรื่องสุขภาพอีกได้สุขภาพบอกหาบกูได้อีกได้นี้เป็นงานสูงนี่กะมีความเสี่ยงอีกอย่างนึงพี่น้องเหรเนาะต้องต้องต้องน้ำมันระวังตลอดตลอดทุกวินาทีเช่อว่าได้พี่น้องเนาะเออฮ้อ ว่าฮับกับบ่ออะไรก็ฮับเนาะอือเนาะคอยสีล่วงงได้บาะนี่อาเสือพ่ามาคอยได้ก็ย้อนร่วงไปยังไงนี่เข้าโทรับตั้งโตะนะรุ่นโนเกียมันมันไม่มีสัญญาณ์ใช่ปิดโตหามี้ใช่พุ่งกูซีโน ยีมขึ้นมือกี้ก็กุ้งกันออยิ้มมาด้ยิ้มิ้ขึ้นบัดลงมาลงมาไรโอ้ยข้องูนี่ลงมาไรอ๊ยลงยิ้มขึ้นนนะไอ้เนี่ยขึ้นไรลงมาไรที่บ่ขึ้นไรลงมาไรขึ้นว่ายเนาะอ้ยลงไอขึ้นไรลงมาไรพี่น้องเอ้ยบาดนี่เนาะให้จะได้บาดนี <abonn és> ่ขึ้นมาแล้วลงลงมาไรบาดนี่ มาเสียวอยู่เนาะแต่ก็อยากถ่ายมุมให้พี่น้องเบิ่งนี่อ๋อตู้นี้ลมพัดเย็นจะจ่อยเนาะแนมัยังก็เห็นเบลเลยพี่น้องเลยโอ้ขนาดมือมุ่งี่ก็สิยกขึ้นคุ้มแผ่นมุ่งไปตามก็คันคือคันคือมันลมนี่ก็มุ่งยาก้เนาะหางเนาะเอ้ชาวบ้าถือจังหวะแบบเฮามุ่งนี่มันกับบอลลูนหรอใครอยู่เนาะไป้าป้าใส่ลมกกอนไปหน่อยให้ยูให้ให้ญาติได้ดูนี่นะโอ้มันเป็นยัญาติยังไงหรอกเนาะ ก่อนรงก่อนลงก่อนบัดนี้จะค่อยค่อให้เดี๋ยวมันแนนมันบุตงไม่เาตัดพกเขาลงข้ามันตีงลงเลโว้ยไอ้สาวตั้งไว้ให้ข้ากันเนาะสาวตั้งไว้ให้ดาณแลอไ้สาวตั้งให้ผิดยานเยนการมดนเขาหยอกไปกว่านีโอเคจัดด พูดวงน้าอยู่เนาะทางหน่เด้อโอเคผ้าจับก้องให้นอยกันแล้วแล้วหกเฮ็ดแค่ท่อนะพ่อทนเันอยังได้ทาวขาจังจะได้คูดถือเนาะใคด้งกันพิ่นูดตัวนี้เลยพ่นวาดว่าจะเอาลงสองทอ อันานาั้นเอาซ้ำฮุกทอเลยเอาลงทั้งหมดซ้ำทอหรืว่าซีทอทั้งหมดท้อยังไม่ได้ลงรายละเอียดว่าจะแพ็คมื่อคืนนี้กันเพื่อคนตกกับพักอยู่ฟรีว,ว่าพืชว่าแพนมันลืมไปซะ <c oughs> แล้วก็เลยเป็นก็คือ <c oughs> ว่าแล้วเวลาพักพ่อนเนี่ยเราเป็นน่องพักเออเนาะฟรีเพิ่นก, <c oughs> <c oughs> กับพี่มูเนาะ <c oughs> แน่นแน่น <c oughs> เออดีกว่าเป็นแหงมาพังพืชอยู่แล้ว ลงหัวเด้อช้างเด้อโอ้ยโอ้ยโอ้ยไปอ่าตนมาสัมผัสสัมผัสเบิ่งนะมันโอ้มันเป็นได้ังไงสินะโอ้ยอ่านดิโอ้ยตัวปูนุ่งพวกแห้งเด้อนี่เนาะอ้เบิ่งคือง่ายแต่บ่ง่ายพี่น้องเอ้ยเบิ่งคือเบิ่งคือง่ายแต่บงง่ายเลยพี่หน่อยเนาะเบิ่งคือง่ายแต่บ่ง่ายเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่านี่เขาขึนขึนไปเทิงหมแห้งไปเฮ็ดจับวัานั่นจับวานี้เนาะอ๋ออะไรธรรมดาพป่นยังไงยานดูมันขึ้นนเยอะเหือนกัาเยอะเั ไปนัดูะรยู่อู่ตารางตูนเพี่นรองพรอยู่เทิงตูนี้เนาะตารางอัดผาสรล่าวันนี้ก็คือเช่ยวอยู่อัดเป็ผาสรลากันเนาะ เทียบไปมากพี่หน่อยก,กลายไปกลมากไลยย่จดกันเนาะ หนาบเป็นไปได้เลยเขาอ๋อตัวเฮ้นกำลังขุดหองหนามไปไดงเลยเบิางแห่งว่าเซนจะลองเบ้างจากตกจากใดจากส่วนจกใดเนาะมันจะนั่งอยู่บวก แต่แข็งอยู่เลยนี네 tort, ่เนาะอุ้มอ่าท่านเพื่อนคนคุณเอ้ยคุณเปิดคุณมานี่พ่อหายเงินได้สักหน่อยเนาะแข็งแข่งคุณเอาเลยโอ้โอ้พ่อโตมันมันมันพอดิ้นเหวไว้พอเดี๋ยวนี้โอ้แต่ใครเนี่ยแต่ว่ามันมันยังซุ่มอยู่อ่าแต่ว่ามันเป็น ่าน้ำเลกนี่ว้าวเลยนำเลี่เนาะโหนูกระปูขี่น้องาอ้โหัแขงแงโอ้แน่รธารดาันเป็นดินแห่ด้วยดิาัดี๋ยวไปังเลย ม,มันต้องมีเครื่องมือแบบพร้อมเลยเนาะคือคุณของร้านวสิงมีส่วนมีเสียมจกเนาะอ่าใส่เต็มที่รวดจังเลยเฮ็ดได้ยินกับหอบเลยโหนั่นพากันเฮ็ดไปูช่างเด้นะเนาะ เป็นเมีนเขาอีแหละพี่น้องเลยอากาศบรรยากาศฮ้อนเด้อพี่น้องเอด้อเนาะเอาฝนรจิตตบเอามีแต่สำหรับคลิปนี้ก็จะได้คอโตจบคลิปไว้สำนีก่อนเนาะที่ตาบินในคลิปต่อไปพี่น้องเลยเนาะอยู่ดีไมีแห้งประจุขูดสุขคนเนาะมันนี่กลับมาได้มี่ยากไรพี่น้องเดินมาดินร้อนเศร้าดูบ้านน้องบุญตว๋วีพี่น้องเลยมันนี่ก็ได้เนาะแล้วก็จะพากันไป ม pues panels, Hay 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 nah ึงช Mu ่วยขึ right ้นเขามาหนี Про ้เนาะไปจ่ายเงินค่าสร้างเป็นอะไรไปหน่อยจ่ายเงินค่าเสาเนาะอมาใส่จ่ายเงินค่าเสาเดินสแนวพี่น้องเออยเนาะติดตามบนน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าถูกคุณราคาสร้างกะสีเท่าไรเนาะจะได้จะล้มกันได้ในราคาใดเนาะติดตามบนชั้นลกันพี่น้องเอาอยู่ดีแเพื่อสุขสุขคนเด้อพี่น้องเด้อสบายดีพี่น้องเอย